รู้ไหม แสงสีฟ้าทำผิวแก่ได้มากกว่า ยู วี แสงสีฟ้าอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด ทั้งจากแสงแดด แสงจากหน้าจอทีวี มือถือ หรือแม้กระทั่งหลอดไฟ นอกจากรังสี ยู วี แล้ว แสงสีฟ้าก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดฝ้ากระ จุดด่างดำ หน้าหมองคล้ำ ผิวขาดความชุ่มชื้น หย่อนคล้อย และแก่ก่อนวัย และแสงสีฟ้ายังทำร้ายผิวได้ลึกกว่ารังสี ยู วี อีกด้วย แล้วเราจะป้องกันผิวจากแสงสีฟ้าได้อย่างไร วันนี้จะพามารู้จักกับสองสารอาหาร แคโรทีนอยด์และโทโคไตรอีนอล ตัวช่วยปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าและรังสี ยู วี ที่ตอบโจทย์ที่สุดในตอนนี้ หนึ่ง แคโรทีนอยด์ คือสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยลดการอักเสบ แสบแดงของผิว จากการสัมผัสรังสี ยู วี และปกป้องผิวจากแสงสีฟ้า ที่ครีมกันแดดทั่วไปไม่สามารถป้องกันได้อย่างทั่วถึง นอกจากนี้ แคโรทีนอยด์ยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน อิลาสติน และกรดไฮยาลูโรนิก ทำให้โครงสร้างผิวแข็งแรง ผิวกระชับและเต่งตึงอีกด้วย แคโรทีนอยด์ที่อยู่ในชั้นผิวเรา แม้ร่างกายจะไม่สามารถสร้างมาเติมเองได้ แต่เรายังหาแคโรทีนอยด์ปริมาณสูงจากพืชเหล่านี้ได้ สอง โทโคไตรอีนอล สารสกัดจากปาล์มสีแดง เป็นซูเปอร์วิตามินอี ที่หน้าตาคล้ายกับวิตามินอี แต่ต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่า หกสิบ เท่า ซึ่งช่วยลดการทำลายผิวจากรังสี ยู วี และแสงสีฟ้า ลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน สาเหตุของฝ้ากระจุดด่างดำ และที่สำคัญช่วยเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ กุญแจสำคัญในการลดอายุผิว เพราะเทโลเมียร์จะหดสั้นลงเรื่อยๆตามอายุ แต่แคโรทีนอยด์และโทโคไตรอีนอลที่ได้จากอาหารมักจะดูดซึมได้ไม่ดีเท่ากับแคโรทีนอยด์ธรรมชาติในรูปแบบน้ำมันที่ผ่านการสกัดมาแล้ว เพราะร่างกายจะดูดซึมและนำไปใช้ได้ดีกว่า และข้อมูลทั้งหมดนี้หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนหมดกังวลเรื่องผิวแก่ได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากไล